อ่ะผมต้องการกดสวิตช์นะครับกดเปิดเห็นว่าสังเกตรีเลย์ผมติด กดดับรีเลย์ดับ กดติด กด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 ดับ อ่ะ ถ้าอยากรู้ว่าคำสั่งรีเลย์ที่เป็นอ่ารีเลย์ที่อยู่ใต้ new state หนึ่ง state สอง state สามเนี่ย มันจำเป็นไม่จำเป็น คุณลองเปลี่ยนค่าดู สังเกตว่ายิ่งเปลี่ยนค่าหรือลบมันออกไปเลย มันมีผลกับเวลากดมันจะเพี้ยน ดังนั้นถ้ามันค่ารีเลย์จะเป็น ห้าสิบ หรือ สิบเงี้ย
นิดนึง นิดนึง
อ่ะสวัสดีครับผมมาพบผมนะ Wasan โชว์นะผมวันนี้ผมก็ถือว่ามีเอ่อมินิโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆครับผมเนี่ยมาเพื่อนำเสนอครับหลายๆคนที่สนใจเกี่ยวกับการใช้งานตัวบอร์ด Arduino แล้วก็ ในการเขียนโปรแกรมควบคุมระบบต่างๆนะครับวันนี้โปรเจกต์ง่ายๆครับผมในการกดสวิตช์เพื่อต้องการเปิดปิดตัว รีเลย์นะผมคือกดปิดกดเปิด เพื่อที่จะสามารถนำไปต่อยอดในการกดปิดกดเปิดระบบปั๊มน้ำกดปิดกดเปิดระบบไฟกดปิดกดเปิดระบบอะไรก็แล้วแต่เราครับขึ้นอยู่กับความต้องการผู้ออกแบบนะอ่ะ หลักโปรเจกต์นี้คือ จุดประสงค์เพื่อต้องการนำเอาเอ่อนะครับในการเขียนโปรแกรมควบคุมระบบพวกปั๊มน้ำปั๊มน้ำเอาไปต่อยอดได้มากมายครับผมแล้วก็เป็นการ ส่งเสริมนะครับพัฒนาการในการเขียนโปรแกรมนะครับผมอ่ะ หลักๆนะครับโปรแกรมตัวนี้เอ่อโปรเจกต์ตัวนี้ก็หลักๆก็จะมีองค์ประกอบไปด้วยหนึ่งหนึ่งตัว Arduino Uno อาร์ สาม นะครับผมแล้วก็ตัวนะครับตัวสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับผมแล้วก็จะมีตัว R ตัวตัว resistor หรือตัวตัวต้านทานนะครับผม ค่าอยู่ที่ สิบ เค โอห์มนะครับผมตัวนี้ คือเหมาะสมกับการใช้เป็นตัวสวิตช์ trig low trig high ครับผม ครับผม High Active Low Active ครับผมอ่ะ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของเราก็จะเป็นส่วนของตัว relay หรือ contact relay นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเอาพูดง่ายๆก็เปรียบเสมือนตัวสวิตช์ทางไฟฟ้าตัวหนึ่งครับผมคือถ้าเมื่อมีการจ่ายแรงจ่ายเอ่อจ่ายแรงดันให้กับมันก็ไฟบวกไฟลบ แล้วก็จะมีการ trig สัญญาณให้กับมันครับ แต่ถ้าไม่ไม่มีการ trig สัญญาณปกติมันก็ COM กับ เอ็น ซี ก็จะถึงกันนะผมแต่ถ้ามีการเอ่อจ่าย input ให้กับมันหรือมีการ trig สัญญาณให้กับมันนะผมทำให้ COM กับ เอ็น โอ ถึงกันนะผมส่วน COM กับ เอ็น โอ ก็จะไม่ถึงกันนะผมประมาณนี้ คือเอาง่ายๆคือเวลาจ่าย input กับมันมันก็ดังตักคือสถานะมันกลับละ คอมคอมมันจะกลับไปกลับมา คอมมันจะถึงเอ่อ เอ็น ซี ถึง เอ็น โอ มันก็กลับไปกลับมาตัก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 ซึ่งตัวอย่างนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนสวิตช์ทางไฟฟ้าอย่างหนึ่งครับ เพื่อที่จะสามารถเอาไปควบคุมระบบปั๊มน้ำระบบแสงสว่างหรือระบบอะไรก็แล้วแต่เรานะครับผมในการต่อใช้งานตัวรีเลย์ครับผมอ่ะ หลักๆอ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโปรแกรมกันเลยนะครับผมโปรแกรมหลักนะผมถ้าเปิดมาก็จะเห็นว่าจะมีการประกาศตัวแปรให้กับมันครับตัวแปรที่เห็นก็จะมีอยู่สองตัวครับ เอ่อ in ตัว pin L E D นะครับผม ซึ่งเอาง่ายๆก็เป็น L E D คือเป็น output ที่จะจ่ายกับตัว relay เหมือน L E D กับ relay ก็เหมือนกันนะครับผมต่อขาด้วยกันนะครับ ขา สิบสาม ส่วนตัว in เอ่อ in pin เอ่อ switch ก็เป็นขาสองนะเป็นขา input ที่จะต้องต่อสถานะให้กับตัวสวิตช์เมื่อกดแล้วมันจะจะมีสถานะ high active แต่ถ้าไม่กดจะเป็น low active สถานะจะค้างครับผม อ่ะในส่วนของตัวประกาศของตัว boolean นะครับเป็นค่าที่ประกาศให้กับตัวมัน เพื่อที่จะแสดงสถานะต่างๆ ในสถานะไม่ว่าจะเป็น old switch state แล้วก็ new switch state หนึ่ง state สอง state สามเนี่ยก็สถานะแรกก็จะเป็น low หมดเลยครับ ครับผม ส่วนตัว boolean L E D status ก็เท่ากับ low เหมือนกันนะผม คือมันก็ไม่ติด L E D เอ่อสวิตช์ก็ไม่ได้กดอะไรมันก็ไม่ติดครับผมลักษณะนี้ครับผม ในส่วนตัวนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว void setup ในในส่วนของตัวการประกาศกำหนดตัวแปรกำหนดอะไรเป็น input output เนี่ยมันก็ต้องเอ่อต้องประกาศอยู่ตัว void setup นะผมในการ setup ระบบในการ setup ตัวแปรอะไรเงี้ยครับผมอ่า void เอ่อ pin mode นะครับ pin L E D ที่เราประกาศเมื่อกี้นะครับผมเป็น output เนี่ยก็เป็น output อะไรที่ Arduino ไปเอ่อกระทำให้กับมันถือว่าเป็น output นะครับผม แต่ถ้า pin เอ่อ switch นะครับผม input อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีการกระทำให้กับตัว Arduino หรือมีการคลิกคลิกมายังตัว Arduino ถือเป็น input นะครับผม ซึ่งสถานะแรกของตัว L E D ก็เท่ากับ low นะครับผมคือมีการทำงานทุกอย่างนะอ่ะมาดูในส่วนของตัว void loop นะเป็น void ที่มีเอ่อเป็น void ที่ทุกๆเงื่อนไขทุกๆคำสั่งจะต้องรันอยู่ใน void loop นะครับผม เป็นการวนคำสั่งวนไปเรื่อยนะมีการทำงานก็ต้องถูกรันอยู่ในตัว void loop ทั้งหมดนะผมไม่ว่าจะเป็นพวกฟังก์ชันฟังก์ชันฟังก์ชันอะไรเงี้ยก็ต้องถูกรันอยู่ในตัวของตัว void loop นะผมอ่ะสังเกตว่าจะมีการประกาศ new switch state หนึ่ง state สอง state สามเนี่ยก็จะเท่ากับนะครับอ่า pin switch คือขาเดียวกันคือขาสองนั่นเองครับ คือ digital read นะครับผมแต่ความแตกต่างคืออยู่ที่ state แต่ละสถานะครับผมมันจะต่างกันครับผม ส่วนถามว่าทำไมถึงมี delay การ delay นี่คือ ถ้าผมไม่ไม่ได้ใส่ delay ครับการกดเนี่ยคือมันจะเพี้ยน มันต้องมี delay นิดนึงให้มีการเว้นระยะของตัว state ต่างๆ เวลากดเนี่ยมันจะมีเว้นระยะนิดนึงทำให้มันไม่ error ครับผม คือเช็คเช็คความถูกต้องนั่นเองนะครับผมการใส่ delay อ่ะในส่วนเงื่อนไขในเงื่อนไขก็เอ่อถ้าเงื่อนไขหลักนะครับ สังเกตว่าเงื่อนไขตอนเงื่อนไขเงื่อนไขเนี่ยมันถือว่าเงื่อนไขที่อยู่ภายนอกถือว่าเป็นเงื่อนไขหลัก แต่ถ้าเงื่อนไขหลักไม่ได้เงื่อนไขพวกนี้ก็จะไม่ทำงานนะผมง่ายๆถ้า new switch state หนึ่ง new switch state สองเอ่อเท่ากับ new switch state สองและ new switch state หนึ่งเท่ากับ new switch state สามเอาง่ายๆคือ state เอ่อ state หนึ่งเท่ากับ state สองและ state หนึ่งเท่ากับ state สามถึงจะทำให้ตัวเงื่อนไขนี้นะครับเป็นไปตามเงื่อนไขนี้ ส่วนไอ้ตัวเงื่อนไขอยู่ภายในก็ต้อง ก็จะทำงานได้นะถ้าเงื่อนไขแรกได้เงื่อนไขสองก็ต้องทำได้นะครับผม ก็เงื่อนไขสองถ้า new switch state หนึ่งไม่เท่ากับ old new switch state คือกับสถานะแรกครับผมแต่ถ้ามันเท่ากันแสดงว่าไฟดับนั่นเองครับแต่ถ้ามันกดปุ๊บสถานะมันต้องไม่เท่ากับตัวเอ่อครั้งไอ้ครั้งละไอ้ครั้งล่าสุดหรือครั้งเอ่อสถานะเก่าครับที่เรากดเนี่ยมันต้องไม่เท่ากันนะผมถ้าไม่เท่าแสดงว่าเงื่อนไขนี้ถูกต้องนะครับผมก็วิ่งมายังตัวเงื่อนไขที่สองครับเงื่อนไขที่สามนะครับผมที่อยู่ภายในซ้อนไปอีกครับ new switch state หนึ่งนะครับผมเท่ากับ high คือมีการกดไปแล้วเนี่ยนะคือกดไปแล้วซึ่งกดคือเหมือนมันซ้อนเงื่อนไขคือกดไปแล้วเนี่ยคือเท่ากับ high ครับผมก็จะทำให้เงื่อนไข แอล อี ดี status มาเท่ากับ low ก็สถานะที่มันเป็น low อยู่แล้วเนี่ยครับผมมันก็เป็น low อยู่แล้ว มันก็ทำงานอยู่แล้วปกติของมันครับ ก็จะทำให้ แอล อี ดี pin แอล อี ดี เท่ากับ high คือตัว แอล อี ดี ผมก็ติดนั่นเอง แล้วก็ตัว relay ผมก็ติดเพราะเป็นขาเดียวกันนะผม ส่วน แอล อี ดี status ก็เท่ากับ high เหมือนกันนะผม เพราะมันจากที่มันเป็น low ก็เป็น high ครับผม แต่ถ้าไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนด หรือมีการกดปิดมันอ่ะ มันก็ถือว่าผิดเงื่อนไขที่เรากดไปแล้ว กรณีผมกดเปิดปุ๊บเงื่อนไขพวกนี้ไม่ถูกทำงานนะผมปื๊บปื๊บวิ่งมาปุ๊บ แอล อี ดี ก็ติดแล้วก็หยุดอย่างนี้ แต่ถ้าผมกดอีกทีปุ๊บเงื่อนไขก็จะ fail เงื่อนไขนี้ก็ไม่ทำงานก็มาอยู่ที่ else ครับผม ก็จะทำให้ แอล อี ดี นะผมดับ หรือ Digital Read Pin แอล อี ดี ดับ หรือเท่ากับ low หรือเท่ากับศูนย์ก็ดับ state แอล อี ดี ก็ แอล อี ดี state ก็เท่ากับ low ก็ไม่ติดนั่นเองครับ เอาง่ายๆก็ แอล อี ดี เอ้ย old switch state จะเท่ากับ new switch state คือสถานะมันก็แฟร์ๆกันครับผมคือไม่มีไม่มีการกดไม่มีการทำอะไรก็แฟร์ๆคือกดดับไปแล้วก็มันแฟร์ๆกันก็ไฟดับครับผมง่ายๆครับประมาณนี้อ่าส่วนเงื่อนไขก็ ต้องไปลอง test ดูเงื่อนไขครับ ต้องไปลอง test ดูเงื่อนไขว่าเอ่อมันมีการใช้งานการเขียนโปรแกรมที่ดีคือหนึ่งต้องเข้าใจหลักการเขียนโปรแกรมแล้วก็ลอง test นู่น test นี่จนกว่าจะเข้าใจครับ ประมาณนี้อ่ะเรามาดูการต่อวงจรครับวงจรหลักก็มีอะไรครับ ก็มีการต่อแบ่งจ่ายกับมันครับ ก็มีการต่อไฟบวกห้าโวลต์นะครับผมแล้วก็ไฟลบแล้วกลางนี่ไฟสีเหลืองไฟลบสีแดงไฟเอ่อสีส้มไฟบวกนะครับผมก็ต่อลง ground ครับ R R จะต่อจากสัญญาณลง ground ไปเลยครับผมแล้วก็ตัวสวิตช์ก็ต่อคร่อมสวิตช์อีกฝั่งหนึ่งครับ ส่วนตัวสัญญาณเป็นขาสองแล้วก็ต่อขาสองครับแล้วขาสองแล้วก็ต่อระหว่างเอ่อ ground กับสัญญาณไอ้สวิตช์นะครับผมตัวนี้ ซึ่งมันจะถูกคร่อมตัว R นะครับผมแต่ถ้าสถานะปกตินี่คือมันจะเช็ค low ครับตอนนี้เป็น low อยู่นะครับผมแต่ถ้ามีการคลิกปุ๊บมันจะเช็คเป็นไฟคือไฟวิ่งไปก็เป็นสัญญาณ high active นั่นเองครับ R ก็ต่อ เมื่อต่อก็ต่อไฟบวกลบนะครับผมก็ต่อไฟบวก สีแดงนะครับผม แล้วก็ไฟลบนะครับผมสีส้มแล้วก็ต่อไปครับ โอเค แล้วก็ส่วนสัญญาณ เอ่อ สัญญาณ เอ่อ input ของตัวรีเลย์ครับผม ที่เป็น output ของตัว Arduino ก็เป็นขา สิบสาม ครับผม ดูให้ชัดเจนนะครับ นี่ครับผม อ่ะ จากนั้นก็ทำการอัปโหลดโปรแกรมครับ การอัปโหลดโปรแกรมก็ทำการนะครับ เนี่ยจะมีการเลือกบอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม นะครับผม เนี่ย Arduino Uno แล้วก็มีการเลือกบอร์ดนะครับ คอม พอร์ตที่ใช้ก็นะครับ คอม สี่เจ็ด Arduino Uno ครับผม จากนั้นก็ทำการอัปโหลดครับ ปุ๊บ เรียบร้อย มาอัปโหลดเสร็จปุ๊บครับ เรามาดูครับ เราทดสอบการกดสวิตช์ดูครับ อ่ะ ผมทำการกดสวิตช์ครับ กดเปิด เห็นว่าสังเกตรีเลย์ผมติด กดดับ รีเลย์ดับ กดติด กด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 ดับ อ่ะ ถ้าอยากรู้ว่าคำสั่งรีเลย์ที่เป็น อ่า รีเลย์ที่อยู่ใต้ new state state สอง state สาม เนี่ย มันจำเป็นไม่จำเป็น คุณลองเปลี่ยนค่าดู สังเกตว่าที่เปลี่ยนค่าหรือลบมันออกไปเลย มันมีผลกับเวลากดมันจะเพี้ยน ดังนั้นถ้ามัน อ่า ค่ารีเลย์จะเป็น ห้าสิบ หรือ สิบ เนี้ย ก็มันจะช่วยในการกด มันจะแม่น แม่นยำมากขึ้นครับผม ประมาณนี้ ซึ่งโปรเจกต์ดังกล่าวก็สามารถนำไปต่อยอดได้มากมายครับในการควบคุมระบบปั๊มน้ำ ระบบไฟ แล้วแต่ที่เป็นควบคุมสามารถใช้เล็กๆน้อยๆเนี่ยควบคุมดูแบบว่าดูให้เทคนิดนึงครับผมในการเขียนครับผม เราสามารถเพิ่มเงื่อนไขแล้วก็เพิ่มตัวแปรเพื่อที่จะประกาศ ห้า สวิตช์ หก สวิตช์ เจ็ด สวิตช์ แปด สวิตช์ เก้า สวิตช์ แล้วแต่สวิตช์ต่างๆครับ เราควบคุมอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม โปรแกรม
นิดนึง นิดนึง